และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ฝากเอาไว้ Over Top Up ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม Over Top Up ไปเติมกันได้เลยครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบผมการซีลอตและวันนี้อยู่กับ ROM Classic นะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์เห็นเลเวล 170 อยู่ใน ROM ก็ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าถ้าหากว่าผมไม่เข้ามาในนี้ เดี๋ยวทุกคนอ่านภาษาไทยจะได้ง่ายขึ้นไง ถ้าหากว่าเซิร์ฟนู้นเนี่ยมันเป็นภาษาจีนนะครับ ทุกคนก็อาจจะแบบอู้ไม่รู้ว่า มันแปลว่าอะไรใช่ไหมครับอ่ะวันนี้คอนเทนต์มาตรฐานเลยครับ ทุกคนเข้ามาเล่นเกม ทุกคนก็คงจะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าวันหนึงเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง เวลาของมันอ่ะ180 นาทีเนี่ยลงดันเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าการต่อสู้เห็นไหมมันเป็น 1,300 นาที ถ้าหากว่าเป็นเซิร์ฟ คลาสสิกจริงๆเนี่ยมันจะเป็น monster เป็นตัวนะ ก็ผมก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องฟาร์มแล้วกันนะครับอ่ะแต่อันนี้เหมือนกันนะครับ รายวันเข้ามาดูมีอะไรบ้าง ซึ่งด้านบนเนี่ยมันจะคูณ 2 เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเป็นอีเวนต์อะไรนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่านี่คือการส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงาน เราก็กดไปนี่คือวันหนึ่งเราเนี่ยเปิดเลเวลเรื่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะปลดร้านทุกร้านนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะส่งน้องไปทำเห็นไหมเราได้ข้าวปั้นมาด้วยจากการส่งน้องไปที่ศูนย์อาหาร ซึ่งอันเนี้ยเราส่งปอลลิงไปใช่ไหมครับ วิธีการส่งก็ง่ายๆเลยผมกดเอากลับมาให้ดูก่อน เสร็จแล้วเวลากดมันจะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ เราก็กดไปแล้วก็ถ้าหากว่าส่งไปที่ศูนย์ไหน ก็จะได้ของตามนี้เลย เช่น อันนี้ส่งไปที่ศูนย์อาหารเนี่ยได้ข้าวปั้นทุกๆ30นาที เราก็เลือกเลยว่าเราอยากจะส่งอะไรไป แล้วก็ส่งน้องปอลลิงไปนะครับ ซึ่งแหละเราก็จะรับได้เรื่อยๆเห็นไหมครับนี่ของใช้พวก red blue green นะครับ จะเห็นว่า มันทำให้ประหยัดเงินเราทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของ นู่นนี่นั่นแล้วก็เหรียญพวกนี้มันเอาไปซื้อของจับสัตว์ในช่วงต้นได้เนี่ยทุกคนก็ทยอยทยอยส่งไม่ว่าจะเป็น แต้มกิลไปอัพ rune นะครับหรือว่าแต้ม arena ไม่ได้ลง arena เองก็ส่งไปทำงานก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เวลาเราส่งเสร็จ เราก็มารับตรงนี้เป็น1 quest daily นะครับเผื่อบางคนไม่เข้าใจหรือกำลังเล่นอยู่เซิร์ฟไต้หวันอยู่จะได้เข้าใจนะครับ ต่อมาบอร์ดภารกิจอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วส่งสัตว์ไปเมื่อกี้ทุกคนก็จะได้เห็นว่า มันได้ข้าวปั้นมา เราก็ใช้ข้าวปั้นหนึ่งอันเนี่ยมาลงตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เลเวลผมตันแล้วในตัวทดสอบเนี่ย เราก็จะเล่นเอาโซ่ก็ได้ หรือว่าจะเล่นเอาในส่วนของบัตรอัพส่งนู่นส่งนี่ quest ก็ได้นะครับ อย่างอันเนี้ยเลเวลเต็มแล้วแต่ว่าฟาร์มเนี่ยก็ยังไป drop ของคูณ 4 เหมือนเดิมเราถ้าผมแนะนำนะ ถ้าเป็นในส่วนของเซิร์ฟคลาสสิกที่เพิ่งเปิดเนี่ย ก็แนะนำว่าโซ่ก่อน เราก็กดไปก็จะได้เงินได้โซ่ตามที่มันโชว์เลย เราเข้ามาเนี่ย ถ้าทุกคนส่งสัตว์ตลอดแบบที่ผมแนะนำเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ย ทุกคนก็มีข้าวปั้นมา ทุกคนแทบจะไม่ต้องเล่นบอร์ดเลยดีกว่านะครับ ก็จะแบบนี้ส่งได้แค่วันละ 3 ครั้งก็จะเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็รับ quest daily อันที่ 2 ไปนะครับ ต่อมาบริจาคกิลทุกคนก็กดเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ เห็นว่า quest รายวันเนี่ยมันจะมีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งทุกคนไม่เข้าใจยากครับ ทุกคนแค่กดเข้าไปเนี่ยแล้วมันก็จะพาไป ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับในเซิร์ฟคลาสสิกใช้วิธีเดียวกันนะครับในการที่จะมา มันก็จะพามาที่บริจาคกิลนะครับ แล้วเราก็กดบริจาคเลย ซึ่งบริจาคเนี่ยก็จะเป็นของที่เราเนี่ยฟาร์มไว้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะได้ในส่วนของ ตัว rune ที่จะต้องใช้นะครับ ถามว่าไอ้แต้มตรงเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรครับพี่ เราก็ส่งไปนะครับ ส่งไปเสร็จใช้ทำอะไรครับพี่อ่ะผมส่ง Iron Oak ให้ดู เวลาส่งมันจะได้เงินได้ของได้แต้มกิลนะ แล้วก็มันจะมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งไวแค่ไหนก็แค่นั้น แต่ถ้าแนะนำช่วงแรกก็อัดหน่อยนะครับ ถามว่าเอาไว้ทำอะไรครับพี่ โอ้ยอันนี้ผมส่งไปทำไม หนูส่งไปทำไม เราก็วิธีการดูก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ <coughs> ตรงนี้ มันจะเป็นคล้ายๆกับรูปปั้นนะครับ เวลาเข้ามามันจะเป็นนี่อย่างนี้ เราต้องใช้ในการอัพอันนี้นะครับ เห็นไหมแต่ว่า ID เนี้ยผม ID เนี้ยเล่นมานานแล้ว แล้วก็มันเดี๋ยวเราจะเล่นเซิร์ฟใหม่เราจะไม่มีแต้มอันนี้เลย อันนี้มันแต้มมันล้นแล้วนะครับ มันก็อัพได้ทุกอันแล้ว เวลาอัพเนี่ย เห็นไหมมันใช้ 600 ถ้าเป็นอันที่เป็นอันคอเนี่ย มันจะใช้ในส่วนเฟืองนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บริจาคด้วยนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะ บริจาคเสร็จก็รับรางวัลไปนะครับ การผจญภัยอันนี้ก็คือไปตีมอน ถ้าในเซิร์ฟคลาสสิกก็จะเป็นแบบนี้ เป็นการตีมอนเป็นตัวก็เหมือนกันเลยนะครับว่าภารกิจเสร็จแล้ว ต่อมา เราก็ ท้าทาย Rift ก็คือการท้าทาย dungeon นั่นเองนะครับ ซึ่ง dungeon ก็จะมีหลายอัน ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนลงผ่านไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะสามารถกดกวาดล้างได้แบบนี้ปุ๊บ ก็จะได้รับของเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันไม่ไกลแล้วไม่ต้องดูก็ได้นะครับไอ้พวก rune พวกเนี้ยเดี๋ยวรอไปเจอที่คลาสสิกนะครับ อันนี้ผมพามาดูเฉยจะได้อ่านออกเป็นภาษาไทยนะครับ พอทำเสร็จเราก็รับไป ทีนี้เราจะได้แต้มมาเรื่อยๆนะร่องรอยฮีโร่ก็ไม่ยากกดไปเลย อันนี้ก็จะมี quest คูณ2เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นรายอาทิตย์นะครับ รายอาทิตย์เนี่ยผมบอกเลยว่าก็มี100ชั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยบางทีถ้าทุกคนซื้อบัตรรายเดือนเนี่ย ทุกคนก็ได้ของเพิ่มด้วยจาก quest รายอาทิตย์นะครับ เนี่ยไปลงผ่าน Oracle ความยากอะไรก็ได้ กดไปเนี่ยเราก็มาลงตรงนี้ เขาบอกความยากอะไรก็ได้ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ไปลงให้ผ่านนะไปลงให้ผ่านก็รับของไปเลยนะครับสำหรับ quest รายอาทิตย์มันจะมีเขียนบอกไว้แบบนี้เลย ไม่ยากครับ หรือไปสังหาร MVP 4 ตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหมสังหาร MVP ในหมวด map นั้นๆ ก็จะได้รับของไปอัพ rune guild อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่ยากนะ quest รายอาทิตย์แต่วันวันหนึ่งเนี่ยต้องทำประมาณนี้นะครับร่องรอยฮีโร่ทุกคนก็กดไปเนี่ยมันจะเป็น quest เป็นดันพิเศษ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้บอกอธิบาย เพราะว่ามันจะ อาจจะไม่มีในเซิร์ฟคลาสสิกทีนี้เราก็ไปเลเวลใช่ไหมพอเราทำ daily เสร็จเราก็ไปกดเก็บเลเวลเลยนะครับไปเก็บเลเวลในส่วนของการต่อสู้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปล่าบอส MVP ครับ ไปล่าบอส MVP ซึ่งบอส MVP เนี่ยมันจะเกิดพร้อมกันหมดนะครับจะเกิดพร้อมกันหมด ก็ต้องบอกเลยว่า ไม่รู้ว่า channel จะเยอะแค่ไหนนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่เซิร์ฟคลาสสิกรอบจะได้แบบว่าเห็น original เอาล่ะครับผมก็พาทุกคนกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์คลาสสิกแท้จริงแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะเซิร์ฟไทยยังไม่เปิดนะไอตัว quest daily เมื่อกี้ที่ผมพาทุกคนแปลภาษาไทยไปเนี่ยผมก็อธิบายให้หมดแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำ quest daily เสร็จแล้วทุกคนจะสงสัยใช่ไหมครับว่าไอเหรียญฟ้าเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับทุกคนก็กดที่ร้านค้าตรงด้านบนนี้นะครับอันนี้คือผมพามาดูเซิร์ฟของจริงแม้ว่าจะเป็นภาษาอื่นแต่ว่าทุกคนจะได้เห็นของจริงแน่ๆไงว่ามันมีอะไรขายบ้างนะครับอันแรกนะครับทำ quest รายวันอะไรเสร็จเนี่ยอันแรกเนี่ยมันจะมีเป็นเหรียญปอลลิงสีแดงเนี่ยเดี๋ยวทำอะไรได้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอย่างที่2เข้าปั้นอีกแล้วเอาไว้รีในส่วนของ quest board จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่นนะครับแล้วก็เงินผมอะเอาไปซื้อเงินตลอดเลย <laughs> เพราะว่าเซิร์ฟเซนี่มันใช้เซนี่เยอะใช่ไหมครับแล้วก็ค่าต่างๆที่เอาไว้ฟาร์มสำหรับตัวที่เป็นสายตีใกล้นั่นเอง ก็ มีแค่นี้ใช่ไหมของ quest daily แต่ว่ามันซื้อเงินได้ไงทุกคน <laughs> นะมันซื้อเงินได้ครับดันสัตว์เลี้ยงเนี่ย เวลาที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนาะมันจะต้องส่งคน ไปส่งสัตว์อย่างนี้ใช่ไหมที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ก็ต้องทยอยส่งสัตว์ไปเนี่ยเพื่อจะได้รับข้าวปั้นรับอะไรแต่ว่าทุกคนจะสามารถจับสัตว์เพิ่มได้ด้วยจากตรงนี้ทุกคนจะดูรายชื่อของสัตว์ที่ทุกคนยังไม่ได้จับ แล้วทำยังไงล่ะพี่มันก็ต้องมี drop บ้างใช่ไหมถ้าเป็นสัตว์หายากแต่ว่า เนี่ย มันเอาเหรียญปอลลิงเนี้ยไปซื้อได้ครับเอาไปซื้อได้ ถามว่าซื้อยังไงดีล่ะก็นี่กดไปที่หอยเชลอันนี้เป็น หนึ่งในค่าเงินแลกเราก็กดไปที่นี้แล้วก็กดอันแรกเลยนะครับเป็นร้านที่แบบว่าทุกคนสามารถเอาเหรียญหอยเชลเนี่ย ไปแลกเป็นของต่างๆมากมายนะมีไข่ด้วยนะ มีไข่ด้วยแต่ว่าก็ต้องใช้เงินในเกมซื้อนะแล้วก็ซื้อแบบว่าอาหารสัตว์ต่างๆได้ด้วยเนี่ยและที่สำคัญคือเอามาหอยเชลเนี่ยใช้เงิน100,000ซื้อ ใช่ไหมครับ ใช้หอยเชลเนี่ยใช้100,000ซื้อเนี่ยทุกคนซื้อที่จับ Baby Desert Wolf Savage Baby เนี่ยทุกคนซื้อที่จับได้หมดเลยเห็นไหมครับแต่ว่ามันก็จะแพงขึ้นไปตามลำดับเห็นไหมเนี่ย ทุกคนสามารถซื้อที่จับได้หมดเลย แล้วผมทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมผมไม่ไปตีตัวใหญ่ตัวตีตัวใหญ่นะครับพอดีผมฟาร์มหาของอยู่ฮะก็ตีตัวใหญ่สิลูกพ่อ ฟาร์มหาของอยู่ครับโอเคกลับมาเรื่องเดิม แล้วก็ไอเหรียญปอลลิงเนี่ยผมลืมผมเมื่อกี้ผมข้ามไปพูดเรื่องหอยเชลล์ใช่ไหมขออภัยด้วยครับไปเฉยไฉซะนานเราขอกลับมาที่เซิร์ฟภาษาไทยก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะงงเพราะว่าไอ้คำว่า Eden Coin เหรียญปอลลิงหรือร้านค้าแห่งความโชคดีบนหน้าจอเนี่ยทุกคนแยกไม่ออกใช่ไหมว่าคืออะไรร้านที่เราจะมาดูเนี่ยก็คือร้านค้าแห่งความโชคดีนะครับเวลาที่ทุกคนเก็บ Eden Coin ได้เยอะโดยการร้านเนี่ยจะอยู่ตรง Izlude นะครับอยู่ตรงนี้เลยซึ่งร้านเนี้ยมันไม่ขึ้นใน map มันเนี่ยลองซูมเข้าไปดูเห็นไหมมันไม่ได้มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับมันไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับเนี่ยเดินมาแถวๆร้านขายไอเทมใน Izlude เนี่ยก็เจอนะครับอันนี้คือบอกจุดที่จะจำง่ายๆนะครับเวลาเข้ามา เหรียญปอริงเนี่ยมันก็จะมีซื้อของเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆนะครับที่ขายในexchange เนี่ยแพงนะครับซึ่งเอาไว้ใช้ผสมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเดินมาตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยมันไม่ขึ้นบนหน้าจออ่ะขึ้นไหมขึ้นไหมโลกก็คืออิสลูดนะครับทุกคนตอนนี้ map มันกว้างใหญ่ไพศาลมากก็ไม่เล่นนานนี่ครับมีขึ้นรูปอยู่เครื่องประดับศีรษะอันนี้เนี่ย
あら、新しい髪飾りが欲しいですか？
มันจะมี3 ข้อทำเครื่องประดับซื้อแบบภาพเห็นไหมทุกคนกดมาดูเนี่ยจะมีโอ้โหเครื่องประดับที่ทำได้มากมายเดี๋ยว
髪飾りの設計図がない。
ผมทำคลิปเรื่องสมุดแยกละกันอันเนี้ยใช้เยอะนะครับแต่ว่าตอนหลังก็ตันอยู่ดีแต่ว่าแรกๆเนี่ยมันมีผลในการทำสมุดดีนะครับอย่างเช่นเนี่ยบูปินต่างๆเห็นไหมอันนี้คือเราเก็บสมุดไปแล้วทุกคนก็ต้องเสียเงินที100
可愛いは正義ですわ。
200 300เนี่ยเพื่อที่จะทำเสร็จ
髪飾りの設計図がないとダメですよ。
เอาไปทำอะไร ทำหมวกแต่งสวยก็เรื่องนึงแต่ว่าหลักๆเลยก็คือเอามาฝากสมุดแบบนี้ถ้าทุกคนฝากสมุดเนี่ยทุกคนก็จะได้โบนัสต่างๆเห็นไหมเก็บหมวกไข่ได้เลือดเก็บ bunny hairband เมื่อกี้ได้ attack ด้วยผมบอกเลยว่าสมัยที่ผมเล่นเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยนั่งทำกันหัวบานนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับทำแล้วก็เนี่ยเก็บไปเนี่ยหมวกล่าบอสเอาแองเจลิงไปเก็บเนี่ย ถ้าบวก8ก่อนแล้วค่อยเก็บเนี่ยบวก M attack อีกอันนี้สมัยก่อนเนี่ยไม่มีสมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องตีบวกแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้เก็บแล้วบวกเวทแต่สมัยเนี้ยมีเป้าหมายด้วยเช่นเอาไปตีบวก6ก่อนแล้วก็มาใส่เนี่ยบวกเพิ่มบวกเพิ่มด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยบวก6บวกต่างๆมีบวก defense บวกเลือดแต่หลักๆเรามาทำเนี่ยแหละนะครับทำมาตีบวกแล้วก็ฝากฝากฝากเนี่ยแหละครับพวกนี้มันสามารถที่จะได้มาจากการเอา Eden Coin ไปแลกนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละวันวันหนึ่งทุกคนจะต้องทำอะไรบ้างเห็นไหมทุกอย่างมันเอาไปต่อยอดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการออฟแมวไม่ว่าจะเป็นการซื้อหมวกมาทำแฟชั่นเสริมหล่อหรือเสริม status นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาไปซื้อนี่คือเซิร์ฟจีนเนี่ยคลาสสิกเนี่ยผมโชว์ให้ดูเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างใช่ไหมมีการ์ดอัลบั้มด้วย นะครับซึ่งผมยังไงผมก็จะย้ายไปเล่นเซิร์ฟคลาสสิกกับทุกคนอยู่แล้วผมกดให้ดูเลยแล้วกันมันมีสมุดการ์ดด้วยไม่รู้ที่นู่นมีเปล่า นี่กดให้ดูนะครับเอากรอก password ก่อน กรอก password เสร็จแล้วต้องเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับมาก็เปิดการ์ดเลยนี่โอ้เป็นไงเดวิลูชิไอนะครับเห็นปะคือการ์ดเนี่ยเราก็เอาไปฝากสมุดได้อีกนะครับก็คือเยอะแยะไปหมดนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ผมรู้ว่าทุกคนแค่กด quest รายวันเนี่ยก็ไล่ดูเองได้แล้วว่ามันได้อะไรบ้างแต่ผมเนี่ยพาทุกคนมาเดินดูไงว่าของที่ได้จากรายวันเนี่ยเอาไปซื้อเอาไปขายเอาไปแลกอะไรได้นะครับก็จะได้เข้าใจจริงๆนะครับว่าเนี่ยมาแลกของหมวกประดับนะแลกหมวกประดับทำไมแลกเสร็จก็เอาไปทำใส่สมุดสมุดก็จะได้บวก status เพราะว่าถ้าผมเอาเซิร์ฟภาษาจีนมาให้ทุกคนดูเนี่ยทุกคนก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรคืออะไรใช่ไหมครับ แต่นี่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็คอมเมนต์มานะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์ด้วยว่าสงสัยอะไรอีกผมจะทยอยทำให้คอนเทนต์มันเยอะมากเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ให้กี่คลิปแต่ผมพยายามทำให้เยอะที่สุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมได้เสมอด้วยการกดติดตามนั่นเองนะเจอกันคลิปหน้านะครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日か。